สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือช่วยจัดการหนี้นะคะเราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทความการใช้เครื่องมือเป็นตัวช่วยในการชำระหนี้ของ Dolravee Slow Life Investor ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากหาแนวทางที่มันจับต้องได้นะคะ เพื่อจัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็อาจจะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้
ครับ เรื่องหนี้สินนี่ฟังดูอาจจะท้าทายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลแล้ว มันมีเครื่องมือเยอะแยะเลยครับที่เข้ามาช่วยได้ บทความนี้ก็รวบรวมกลยุทธ์ที่น่าสนใจไว้หลายอย่างเลยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะคะ ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีคือการรวมหนี้ค่ะ หรือ debt consolidation
อ๋อครับ
หลักการก็คือรวมหนี้หลาย ๆ ที่ให้มาเป็นก้อนเดียว เพื่อให้เราจัดการจ่ายง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงด้วยค่ะ
ครับครับ ประเด็นเรื่องจัดการง่ายนี่สำคัญนะฮะ ลดความปวดหัวไปได้เยอะเลย แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขดีๆนะครับ พวกค่าธรรมเนียมหรือว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเป็นยังไง บางทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่ รวมหนี้อาจจะยังไม่พอ หรือสถานการณ์มันค่อนข้างหนัก จ่ายขั้นต่ำก็ลำบากแล้วล่ะครับ แบบนี้พอจะมีทางไหนอีกบ้าง
ถ้าถึงจุดนั้นโปรแกรมการจัดการหนี้หรือที่เรียกว่า DMP อาจจะเป็นทางออกค่ะ
DMP นะครับ
ใช่ค่ะ โปรแกรมพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรเข้ามาช่วยดูแลนะคะ เขาจะช่วยเราคุยกับเจ้าหนี้ สร้างแผนชำระคืนที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้น อาจจะช่วยต่อรองลดดอกเบี้ย หรือว่ายกเว้นค่าธรรมเนียมบางอย่างได้
อ๋อ ฟังดูดีนะครับ เหมือนมีคนกลางมาช่วยเจรจาให้ แต่มันจะมีผลกับเครดิตบูโรเราไหมครับ การเข้าโปรแกรมแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือมันก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะคะในช่วงแรก ๆ แต่ต้องเทียบกับการที่เราปล่อยให้ผิดนัดชำระไปเลย อันนั้นน่าจะส่งผลเสียรุนแรงกว่า การเข้า DMP มันเหมือนเราแสดงความตั้งใจว่าจะแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะคะ
ครับครับ เข้าใจได้
แต่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องเลือกองค์กรที่น่าเชื่อถือจริง ๆ ค่ะ ต้องตรวจสอบให้ดีก่อน
ครับผม อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้มาถึงยุคดิจิตอลแบบนี้ แน่นอนว่าต้องมีเครื่องมือออนไลน์ มีแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยครับ เดี๋ยวนี้มีแอปเยอะมาก ทั้งแอปที่ออกแบบมาเพื่อช่วยวางแผนปลดหนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ คือมันจะช่วยคำนวณให้เห็นภาพเลยว่า เออต้องจ่ายเพิ่มเท่านี้ถึงจะหมดเร็วขึ้น หรือควรจะโปะก้อนไหนก่อนดี
อืมอืมเห็นภาพเลย
แล้วก็แอปจัดการเงินทั่วไปนี่ก็มีประโยชน์มากนะครับ พวกแอปทำงบประมาณ ติดตามรายจ่าย แล้วก็แจ้งเตือนวันจ่ายหนี้ อันนี้แหละครับ ตัวช่วยสร้างวินัยชั้นดีเลย
การเห็นความคืบหน้าผ่านแอปนี่คงช่วยเรื่องกำลังใจได้เยอะเลยนะคะ เหมือนมีเพื่อนคอยบอกว่า เออ เรามาถูกทางแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ มันช่วยได้จริง ๆ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการคำแนะนำที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆล่ะครับ แบบลงลึกกว่านั้น
ถ้าต้องการแบบนั้นบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อ หรือ Credit Counseling Services ก็น่าสนใจค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้จะเหมือนมีโค้ชการเงินส่วนตัวเลยค่ะ เขาจะช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การเงินเราแบบละเอียดเลยนะคะ ช่วยวางแผนงบประมาณ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องการจัดการหนี้ด้วย
โห โค้ชการเงิน น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะถ้าช่วยเรื่องปรับปรุงคะแนนเครดิตได้ด้วย อย่างที่หลายคนกังวลกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ที่ปรึกษาเก่งๆ เนี่ยเขาสามารถช่วยดูรายงานเครดิตเราได้นะคะ ว่ามีจุดไหนต้องแก้ไข แล้วก็วางแผนช่วยปรับปรุงคะแนนให้ดีขึ้นได้จริง ๆ ซึ่งมันสำคัญกับอนาคตทางการเงินเรามากๆ
ครับสำคัญจริง
แต่ก็ย้ำอีกทีนะคะว่าต้องเลือกหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้รับการรับรองนะคะ จะได้มั่นใจ
ๆ ครับผม เข้าใจครับ นอกจากนี้ยังมีอีกไหมครับ แบบว่าตัวช่วยอื่น
มีค่ะ บางทีเราอาจจะลืมนึกถึงโครงการช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือว่ากลุ่มสนับสนุนต่างๆ ค่ะ
อ๋อ ครับครับ พวกโครงการรัฐเนี่ยอาจจะต้องดูเงื่อนไขเฉพาะหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องรายได้หรือประเภทของหนี้ แต่ก็ควรลองตรวจสอบสิทธิ์ดูนะคะ ไม่เสียหาย
ครับ ส่วนกลุ่มสนับสนุนนี่น่าสนใจนะครับ หมายถึงพวกกลุ่มในออนไลน์หรือว่า
ใช่ค่ะ ทั้งออนไลน์หรืออาจจะมีกลุ่มนัดเจอจริง ๆ ก็ได้ การได้คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนที่เจอสถานการณ์คล้าย ๆ กันนะคะ มันช่วยได้เยอะมากเลยนะ ทั้งเรื่องข้อมูลกำลังใจ ลดความรู้สึกว่าเราสู้คนเดียว
อืม จริงครับ พลังของชุมชนนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ นะครับ
ค่ะ สรุปแล้วจะเห็นว่ามีเครื่องมือมีทักษะเยอะแยะเลยนะคะ ตั้งแต่การปรับโครงสร้างหนี้เอง การใช้เทคโนโลยีช่วยไปจนถึงการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าการหาแรงสนับสนุนจากกลุ่มต่าง
ครับ คือมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดแบบสำเร็จรูปนะครับ หัวใจสำคัญเลยคือ ต้องเลือก ต้องปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ของเราจริง ๆ บางทีอาจจะต้องใช้หลาย ๆ อย่างผสมกันไป
ๆ อืม ใช่เลยค่ะ
และเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเลือกใช้เครื่องมือไหน ความมุ่งมั่น วินัย แล้วก็ความอดทนของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะพาไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อย่างจากที่เราได้เห็นภาพรวมเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้แล้วนะคะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงก็คือสำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่า เอ้ยนี่มันท่วมท้นเหลือเกินจัดการไม่ไหวแล้วจริง ๆ เนี่ย อะไรคือก้าวแรกสุดที่จับต้องได้ที่คุณจะทำทันทีเลย ก่อนที่จะไปเลือกเครื่องมือชิ้นไหนมาใช้ดีคะ